To you, gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ มีสกุชชี่ล็อตใหม่และ ให้ดูของที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น hand spinner นะคะ หรือว่า fidget spinner นะคะ เดี๋ยวเรามาดู fidget spinner กันก่อนเลยค่ะ fidget spinner นะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่สีแล้วนะคะ เหลือเป็นสีเขียวนะคะกับ สีเขียวสีขาวหมดแล้วนะคะเหลือสีเขียวกับสีเรืองแสง สีแดงนะคะ ก็ สีเขียวนี้ไม่ได้เรืองแสงนะเราไปลองไอ้นี่มาแล้วมันก็ไม่เรืองแสงนะ เหลือสามสีเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครโชคดีไปหน่อยก็จะใส่แบบนี้ไปให้นะคะ ราคาเดิมนะคะ ราคา 100 บาทค่ะ แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สองสีนี้นะคะ ราคา 80 บาทนะคะ เหลือ2สีเท่านั้นนะคะ จะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะ อันนี้ราคา 80 บาทค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นการขออภัยนะคะ เพราะว่า เราไปดูมาแล้วว่ามันไม่ได้เป็นสีเรืองแสงเนาะ ก็จะลดเหลือราคา 60 บาทเท่านั้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เลือกแพ็กเกจไม่ได้นะคะ ก็มาซื้อหน่อยนะคะ เพราะว่าของมันจะหมดแล้วนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็อาจจะไม่รับมาขายแล้ว อาจจะรับเป็นพวกสกุชชี่มาขายแทนนะคะ ใครอยากให้แพนเค้กรับอะไรมาขายนะคะ บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารับมาขายได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ จะเป็นของแม่แทนนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาททุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นบันหน้าสัตว์นะคะบันหน้าสัตว์มาเยอะมากนะคะ เรารับมาไม่เยอะนะคะ มีประมาณ3มีสีหน้านะคะ มีหน้าหมูนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ แล้วก็เป็นหน้าสุนัขนะคะ ถ้ากล้องสั่นขออภัยนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าโคอาล่ามั้งคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าหมาป่านะคะ ชิ้นละ 15 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาก็จะเป็นบันหน้าแมวนะคะ บันหน้าแมวมา3ชิ้น3สีนะคะ ก็ มา3ชิ้นเท่านั้นนะคะ เพราะลองรับมาขายนะคะ ว่าจะโอเคไหมถ้าโอเคก็เดี๋ยวจะรับมาขายอีกนะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ สีเหลืองนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ขออนุญาตบีบเหมือนกันค่ะ สโลทุกชิ้นนะคะ ชิ้นละ15 บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ มีหลายสีนะคะ อุ้งเท้าแมวนี่มาเยอะมากๆนะคะ โอเคค่ะ มี5สีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวมาชิ้นเดียวนะคะ สโลมากนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ชิ้นนี้สโลมากนะคะ ใครโชคดีก็จะได้อันที่สโลมากๆนะคะ แต่สโลทุกชิ้นนะคะ บางอันก็สโลมากนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีขนมปังนะคะ original เนาะ สีชมพูอ่อนนะคะ ชิ้นนี้น่ารักแล้วก็นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นมาการองนะคะ มาการองมาหลายแบบหลายหน้านะคะ แต่ว่าไม่สามารถเลือกหน้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีหลายหน้าเนาะ เดี๋ยวหยิบขออนุญาตหยิบมาให้ดูก่อนนะคะ อุ้งเท้าแมวมีสีฟ้าด้วยนะคะ หรือว่าเราถ่ายไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ สีฟ้ามาเยอะนะคะ นุ่มสโลนะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นมาการองนะคะ ก็จะเป็นสีขนมปังนะคะ สีขนมปังก็นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นมาการองกรอบเบโรมานะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นมินิซาลาเปานะคะ เล็กประมาณนิ้วก้อยเรานะคะ มาชิ้นเดียวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราลืมว่ามันเอ้ยขอโทษค่ะ มันมาชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าคือเราคิดว่ามันขายไม่ดีไม่ค่อยมีคนขายเลยรับมาชิ้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของที่มาแค่ชิ้นเดียวนะคะ ก่อนเลยนะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นของที่มาอย่างละชิ้นเดียวนะคะ ก็จะเป็น บิสกิตนะคะ15 บาทค่ะมินิซาลาเปา15 บาทค่ะ ปังแผ่นมาชิ้นเดียวนะคะ15 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโดนัท sprinkle นะคะ15 บาทค่ะ มีโดนกัดด้วยนะคะ15 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ15 บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นบันอูมามิไส้ไหลโดนกัดไส้ไหลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญและนุ่ม slow มากนะคะ ชิ้นละ15 บาททุกชิ้นนะคะ บอกไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นชิ้นนี้ด้วยนะคะ15 บาทค่ะ น่าจะเป็นชูครีมนะคะอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาโดนกัดนะคะ มา2ชิ้นนะคะ นี่นุ่ม slow มากนะคะ ราคาชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนทุกคนนะคะ คนที่ซื้อสกูชี่และ spinner นะคะ ก็เราก็จะใส่ถุงแก้วแบบนี้ไปให้นะคะ เป็นถุงแก้วแบบลอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกฎการสั่งซื้อกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกฎการสั่งซื้อกันเลยค่ะ กฎการสั่งซื้อนะคะ ไม่สั่งเล่นนะคะ สั่งแล้วห้ามยกเลิกนะคะ งดคุยเล่นนะคะ ห้ามส่งจดหมายลูกโซ่และส่งเกมนะคะ ห้ามเงียบนะคะ ถ้า เล่นนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line นะคะ @wgv4007c นะคะ IG นะคะ _pancake สุพิชยานะคะ underscore นะคะ มี underscore 2ตัวนะคะ underscore pancake สุพิชยา แล้วก็ underscore นะคะ ส่งจริงไม่โกงนะคะ 100%นะคะ เดี๋ยวจะมีเลขแท็กให้ด้วยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมีเลขพัสดุให้ด้วยนะคะ EMS 50 บาทลงทะเบียน 40 บาทนะคะงดเร่งตอบนะคะ จะไล่ตอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะ เพราะว่าของมันจะหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย spinner เหลือน้อยแล้วนะคะ ส่วนสกุชชี่ก็เหลือเยอะมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ